เปิดผู้ชายคนใหม่เบลล่าราณีหลังเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์โซเชียลตาดีแอบเห็นเบลล่าไปกินข้าวกับหนุ่มคนใหม่หากย้อนกลับไปหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชายลงอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยล่าสุดคนสนิทเบลล่าก็ได้เผยคลิปใน ไอ จี Story ซึ่งเบลล่าก็ไปกินข้าวกับพระเอกคนหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าดูจากสายตาแล้วนั้นดูอบอุ่นเหมือนไม่ใช่พี่น้องแล้วซึ่งพระเอกคนดังกล่าวก็คือกองทัพพีคนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามจะใช่ตัวจริงของสาวเบลล่าไหมนั้นคงต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบอีกครั้งจ้าอีกทั้งเรียกว่าตั้งแต่กลับมาเป็นโสดใครๆก็อยากจะจีบนางเอกสาวเบลล่าราณีกันทั้งนั้นแต่ดูเหมือนผ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเห็นหนุ่มข้างกายคนใหม่ของเบลล่าล่าสุดเจ้าตัวขออัปเดต status ล่าสุดให้ฟังว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาคุยกับหนุ่มเพราะลุยงานทุกวันตั้งเป้าคนที่เข้ามาไม่ต้องรวยมากก็ได้ขอแค่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขและความสบายใจผู้ชายที่เข้ามาไม่จำเป็นต้องรวยแต่เบลต้องรวยเบลมีตังนิสัยดีและมีที่ดินเอาหนุ่มคนไหนรู้ตัวว่าโพโพตรงตามสเปคเบลล่ารับยื่นใบสมัครด่วนๆจ้าส่วนก่อนหน้านี้กองทัพพีก็เคยได้ออกมาพูดแล้วสรุปเป็นอะไรกับเบลล่าราณีเบลล่านี่ยังไงหัวเราะไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆมีข่าวอันนี้ไม่รู้จริงๆพี่ตอนแรกเราไม่ได้ไปพาเพื่อนไปครับไปวัดด้วยกันไหมไม่ได้ไปด้วยกันพีไปกับครอบครัวแล้วก็ไปกับเพื่อนด้วยครับเชื่อแหละเพราะเวลาคนนี้เขาไปวัดจะส่งรูปมาพีคเพิ่งไปมาแล้วส่งรูปให้พี่จ๋ารีวิวเบลล่าตอนแรกคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนหวานๆตัดภาพมาความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยที่คิดไว้ทำให้พีคเป็นคนแบบนี้ได้ทำให้พีคพูดไปเรื่อยได้ขนาดนี้พีคได้มาจากใครส่วนสาวเบลล่าก็ให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าเรากับน้องไม่มีอะไรจริงๆไม่มีค่ะยิ้มจะมีความกังวลไหมเวลาไปไหนกับเพื่อนผู้ชายอาจถูกโยงเบลว่าเบลก็ใช้ชีวิตตามปกติละค่ะเหมือนทำทุกอย่างตามปกติถ้าคนไหนใช่เราจะออกมาบอกเองไม่ปิดใช่ไหมใช่ค่ะไม่ปิดจีบได้ใช่ไหมจีบได้แต่ไม่ค่อยมีเวลาหัวเราะผู้ชายตังและการนอนถ้าเลือกได้จะเลือกอะไรหัวเราะเลือกนอนยิ้มถ้ามีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเราพอไหมก็ถ้าโอเคคุยแล้วคลิกคุยแล้วมีความสุขก็โอเคค่ะ